ครับสวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ วันนี้อัปเดตวันเสาร์ที่เก้ามีนาคมนะครับ ตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศก็สดชื่นนะครับ เอฟ ซี นะครับพี่ชัยก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่ร้านนี่แหละนะครับเนาะก็ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่ชัยทุกคนเลยนะครับที่ให้การสนับสนุน YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ พี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าถือสากดเคืองนะครับวันนี้พี่ชัยมาเปิดหัวกันด้วยคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับรถสวยๆเลยนะครับชั่วโมงน้อยๆนะครับ มีอุปกรณ์โรตารี่อย่างเดียวนะครับ หลังคาแดงนะครับเดี๋ยวพี่ชัยเปิดให้ดู สตาร์ทให้ดูเลย นะครับรถสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ดอกยางสวยๆเลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ระบบไฟติดหมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่ชายเปิดเครื่องให้ดู ครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ น้ำเนิ้มดี นะครับ อัพไซส์เลยนะครับ รถสวยๆครับ เอฟ ซี นะครับ ไปได้ไปแล้วยิ้มเลยนะครับเนาะ สามสิบหกหัวมนรถไม่ช้ำด้วยนะครับ ไปชั่วโมงน้อยๆนะครับสองพันสี่นะครับรถสวยๆนะครับ พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับสามสิบหกหัวมนคันนี้นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีมุ่นนะครับ รถกระบะซิ่งนะครับ ตัวนี้สี่เกียร์นะครับพี่ชัยต่อเองเลยนะครับพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถลากฟางนะครับ รถลากฟางสวยๆเลยนะครับกระบะยาวหกเมตรนะครับ พวงมาลัยนั่งขับ นะครับรถสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถลากฟางนะครับสนอกสนใจนะครับ หรือจะเป็นด้านรถอีแตนนะครับ ตัวนี้รถอีแตนหัว พี ดี เค เสื้อเครื่องสองสูบนะครับสโลพร้อมนะครับกระบะยาวเจ็ดศอกนะครับรถสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับรถอีแตนคันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ กระบะสวยนะครับเครื่องสวยนะครับ คอกสวยๆเลยนะครับสโลพร้อมนะครับสโลสวยๆเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะไปในด้านหกล้อนะครับรถแต่นหกล้อดัม นะครับ เบรกท็อฟฟี่นะครับสโลลูกอย่างใหญ่เลยนะครับ รถสวยๆนะครับยางใหม่ยางยังพอได้อยู่นะครับหกเส้นนะครับ ลากข้าวก็น่าจะได้ประมาณหก หก หกเจ็ดแปดเกียนนี่แหละครับหกเกียนนะครับน่าจะได้อยู่ประมาณหกเกียนนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ เครื่องสี่สูบอีซูสี่สูบนะครับ ตัวนี้มีทะเบียนนะครับมีเล่มพร้อมนะครับ ดำสวยๆนะครับหัวสวยๆเลยนะครับพี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถแต่ดำคันนี้นะครับรีบๆเลยนะครับ รถสวยๆเลยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับรถดำแต่ดำหกล้อนะครับ มีเกียร์กลางพร้อมนะครับหรือจะเป็นในด้านแต่หัว พี ดี เค นะครับสโลลูกยังใหญ่เลยนะครับ แต่หัว พี ดี เค ยาวนะครับ ไปสร้างกระบะเอานะครับ เอฟ ซี สวยๆเลยนะครับสโลลูกอย่างใหญ่เลยเห็นไหมครับ เอาเครื่องมาใส่ขับไปได้เลยนะครับ พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับ สนใจสนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ นะครับ มาด้านนี้เลยครับ หรือจะเป็นในด้านเครื่อง วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับสภาพสวยๆนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับ สายยันมาพี่ชัยกระซิบบอกเลยว่า รีบๆเลยนะครับเครื่องยันมาใช้ยึดเข้ามาเยอะนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับ โครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หางปีกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับยันมาเข้าเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวละ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ โครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ โครงสยามคูปต้า เอ ซี หนึ่งสามหนึ่งเกียร์กลางนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คูปต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ Thunder ตาสีฟ้านะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ตาสีฟ้านะครับ เครื่องสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ พัดตาโตนะครับ ภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นพัดตาโตนะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับเจ้าโลกนะครับสภาพสวยๆนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เครื่องคูปต้า อี ที เก้าสิบห้า อี ที แปดสิบ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับพี่ชายมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับมาเลือกมาดูมาชมกันนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ สนอกสนใจนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามได้เลยนะครับ โครงบิ๊กขิวโครงมุยเล้งบางนาโครงกระทิงแดง เค เอส นะครับ เครื่อง อี ที เก้าห้า นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อี ที แปดสิบ อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ร้านพี่ชัยมีให้เลือกให้ชมเยอะเลยนะครับเนาะมาดูฝั่งนี้ครับ แปดห้าเจ้าโลกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ โครงพี่ชัยอยู่ในนี้นะครับน่าจะประมาณสามร้อยกว่าโครงแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นะครับอัดแน่นอยู่ในนี้ครับ อาร์ ที เก้าสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สนใจนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ เอฟ ซี หรือโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับ นั่นแอดอยู่ในในนั่นนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ เอฟ ซี แป๊บๆนะครับ พี่ชัยอาจจะเสียงขาดขาดหายหายนะครับเริ่มเจ็บคออีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อวานนี้พี่ชัยก็ตากแดดทั้งวันเลยนะครับ เอฟ ซี ปั่นนานะครับ พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้ พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้หวานแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับหรือจะเป็นโครงกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับกินกลางได้เลยนะครับมุ้ยเล้งบางนานะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเนี่ยนะครับ เอฟ ซี โครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับพี่ชัยมีไม่ต่ำกว่าร้อย สองร้อยตัวแน่นอนนะครับเนาะเนี่ย เอฟ ซี มาเลือกดูชมกันนะครับเอาหาไว้ดึงน้ำนะครับ ถ้าดึงน้ำนะครับ เอฟ ซี ไม่มีจะถอยจะลำบากนะครับเนาะ ต้องมีจะถอยนะครับ ตัวละ ห้าพัน บาทนะครับมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ นั่นแอดอยู่ในนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ มาเลือกมาดูมาชมกันนะครับเนาะสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับหรือ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ โครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกระทิงแดงมุ้ยเล่งบางนาสยามคูโบต้านะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้ามือหมุนหน้านะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับในนิ่มๆเลยนะครับพี่ชัยเพิ่งยึดเข้านะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วาย เอ็ม ตัวนี้นะครับรับรองและพี่ชัยรับประกันได้เลยว่าเสียงนิ่มทุกตัวนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับหรือจะเป็นในด้านผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจิบจิบกาแฟโบราณนะครับสูตรทวีชัยเจริญยนต์ไสงามนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับให้ เอฟ ซี เลือกชมกันนะครับ เมื่อวานนี้พี่ชัยตื่นมา เอฟ ซี มารออยู่หน้าร้านแล้วนะครับเนาะมาจากฉะเชิงเทรานะครับ พี่ชัยบอกติดตามพี่ชัยมานานแล้วนะครับน้องก็เลยจัดไปเลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทกับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่ให้การสนับสนุน YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ พี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ สินค้ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไงพี่ชัยก็ขอฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ